แมนยูเขาไม่แพ้เลยนะ
โอ้โห สม่ำเสมอเก่งมากนะครับ <laughs> ยูโรปาลีกเมื่อคืนนี้แมนยูกับสเปอร์สผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์อัตโนมัติทั้งคู่นะครับท่านผู้ชมครับยูโรปาลีกรอบบอลลีกนัดสุดท้ายครับแมนยูบุกไปเยือน เอฟซีเอสบี ของโรมาเนียนะครับทีมนี้ก็คือสติวบูคาเรสต์เก่า ผีถ้าชนะเข้ารอบน็อกเอาท์สิบหกทีมทันทีครับครึ่งแรกคอบบี้เมนูน่าจะยิงได้สองหนแต่ไม่คมนะครึ่งหลังปีศาจแดงส่งอามัดเดียโลกับอเลฮันโดกานาโชแทนโทบี้คอเลียกับไทเรลมาลาเซียนะครับเกมรุกดีขึ้นเยอะนาทีหกสิบได้ประตูขึ้นนำนะครับเมนูเปิดให้ดิโก้ดาโลยิงที่เสาสองนะครับ หนึ่งศูนย์ นาทีหกสิบแปดได้ลูกสองครับคราวนี้กานาโชเปิดให้คอบบี้เมนูเข้าฮอสง่ายๆนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกชนะ เอฟซีเอสบี สองศูนย์ ผีจบอันดับสามนะครับเข้ารอบน็อกเอาท์สิบหกทีมอัตโนมัตินะ ส่วนทีมตราไก่สเปอร์สเล่นในบ้านเอาชนะเอลฟ์สบอร์กจากสวีเดน สามศูนย์ สเปอร์ได้สองประตูจากตัวสำรองนะครับนาทีเจ็ดสิบเดนสกาเลตยิงขึ้นนำนาทีแปดสิบสี่ดามูล่าจายี่นะครับยิง สองศูนย์ ส่วนลูกสามนาทีเก้าสิบบวกสี่นะครับไมกี้มัวดาวรุ่งวัยสิบเจ็ดปียิงได้สามตัวยิงของสเปอร์เป็นเด็กจากอะคาเดมี่ล้วนๆเลยนะครับยิงประตูแรกให้สโมสรทั้งสามคนสเปอร์สจบที่สี่นะครับเข้ารอบอัตโนมัติเช่นเดียวกันนะ สรุปแปดทีมเข้ารอบน็อกเอาท์อัตโนมัติของยูโรปาลีกนะครับก็จะมีลาซิโอมีแอตเลติกบิลเบาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสเปอร์สไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตลียงโอลิมเปียกอสและเรนเจอร์สครับ แมนยูกับสเปอร์จบที่สามที่สี่อันดับติดกันเพราะฉะนั้นคู่แข่งที่จะเจอในรอบสิบหกทีมจะเหมือนกันก็คือจะอยู่ในสี่ทีมนี้นะครับมีเรลโซสดัดกาลาตาสรายอาเซตอัลคมาหรือว่ามิชชิลันทีมจากเดนมาร์กนะครับ